สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องว่ามะพร้าว ของผมนะครับหลายคนบอกว่าทำไมดูราคาสูงจังเลยนะครับท่านดูให้จบ นะ ราคาสูงเนี่ยจริงๆเราก็มีลูกค้าพอสมควรนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าท่านเลือกได้ว่าท่านอยากได้คุณภาพมะพร้าวแบบไหนนะครับ ลูกเนี้ยผมปกติผมก็อยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็กลับมาที่ทับสแกที่บ้านนะครับ ท่านดูลูกนี้ ราคาเท่าไหร่ ผมไปซื้อตลาดแถวบ้านนะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อยบาทนะ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ เอาว่าถ้าท่าน ไม่รู้นะแต่ถ้าท่านสั่งเยอะๆเขาอาจจะลดให้ท่านเหลือสัก เท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบท่านคิดว่าถ้าซื้อร้อยต้นขึ้นไปเขาจะเหลือยี่สิบบาทหรือเปล่าฮะ น่าจะไม่ใช่เนาะ แต่นี่หนึ่งร้อยบาท ผมไม่บอกที่ไหนนะครับเพราะว่าจะน่าเกลียดไม่ได้มีบัฟกัน ท่านดูลูกนี้ นี่คือน้ำมะพร้าวที่ผมขาย นี่คือมะพร้าวที่ผมซื้อแถวบ้าน นะ ไม่ต้องบอกว่า ไซส์ลูกเนาะ แล้วเมื่อมันเติบโตขึ้นผลผลิตมันก็จะ มันก็ เขาบอกว่าอะไรนะ ลงทุนแบบไหนก็ได้แบบนั้นใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยท่านลงทุนแบบไหนท่านก็ได้แบบนั้น สนใจโทรมานะครับมะพร้าวทับสแกเนื้อดีความมันสูงนะครับลูกใหญ่ เปลือกบางนะครับ ดูนี่ ดูนี่ ฮะอ่า อ่ะเทียบกันให้เห็นนะครับ ท่านเลือกได้ ถ้าอยากได้มะพร้าวดีๆคุณภาพดีๆนะครับ ลงทุนนิดนึงแล้วท่านจะไม่ผิดหวังโทรมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า แปด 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 แปดครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า แปด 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 หรือแตะ ไลน์ แอดนะครับท่านแตะตรงที่ผมมีลิงก์ให้นะครับไม่ต้องไปพิมพ์ตามนั้นแค่แตะปุ๊บมันก็เข้าเลยแล้วเรามาคุยกันนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันบ๊ายบาย